ฟีดแบ็กละครเภตรานฤมิตไม่ทันออนแอร์เรตติ้งติดลบ ไมค์มุกดาก็แบกไม่อยู่ ละครเภตรานฤมิตช่อง 7 HD เร็วๆนี้นำแสดงโดยคู่ขวัญไมค์ภรเดชสงวนความดีกับมุกดานรินทร์รัก เมื่อมนเรียกคู่นำพาเขมิออนข้ามเวลาปัจจุบันมาพบคุณหลวงราชมนตรีเนื้อคู่ของเธอในสมัยรัชกาลที่ 3 แต่ความรักนั้นไม่ได้ราบรื่น เพราะคุณหลวงมีคู่มั่นคือแม่บัวหญิงงามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่ตามทำร้ายเขมิออนทั้งชาติภพนี้และชาติภพหน้าเขมิออนจะตัดสินใจทำอย่างไรกับความรักครั้งนี้และเธอจะกลับไปในยุคปัจจุบันได้อีกหรือไม่ต้องติดตาม หลังจากที่เมื่อวานช่องได้ปล่อยตัวอย่างละครเด็ด 7 HD ปี 2566 เภตรานฤมิต และได้มีคนวิจารณ์เพื่อให้ละครออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด เช่น วิจารณ์เรื่องสีภาพ วิจารณ์เรื่องฉากหลุด ซึ่งเหล่าคนที่ออกมาวิจารณ์นั้นต่างหวังดีกับละครเรื่องนี้ เพราะอยากให้ละครออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด แต่สุดท้ายก็มีคนบอกว่าเหล่าคนวิจารณ์กลับกลายเป็นคนที่จุกจิกทำให้ขาดอรรถรสการดูละคร เอาดีๆ ถ้าทำละครพีเรียดแต่ละครมีฉากหลุดหลายฉาก แบบนี้จะทำให้อรรถรสของการดูละครหายไปมากกว่านะ เพราะละครไม่ได้มีแค่แฟนช่องหรือแฟนนักแสดงที่ดู แต่ถ้าละครเกิดดังขึ้นมาก็จะมีคนนอกมาดูด้วย เพราะฉะนั้นการทำละครให้สมบูรณ์แบบที่สุดจึงเป็นเรื่องดีสำหรับละครเรื่องนั้นปลอละครบทสนุกแต่ก็ขายได้แค่แฟนช่องกับแฟนนักแสดง เพราะถ้าโปรดักชั่นไม่ดีก็ยากที่จะดึงคนนอกมาดู เราควรมองอะไรให้กว้างๆให้หลายมุม หลังจากปล่อยทีเซอร์มาแล้วจำนวนหนึ่งพบว่าละครนั้นเป็นละครย้อนยุคแต่มีฉากมีสิ่งของมากมายที่ไม่ควรอยู่ในนั้น เช่นปลั๊กไฟหลอดไฟเป็นต้น ล่าสุดในกระทู้มีคนตั้งว่าเภตรานฤมิตมีเดียแก้ด่วนตรวจสอบทุกฉากทุกซอกมุมเลยหนักกว่าบุพเพสันนิวาสกับเพลิงพระนางสองเรื่องนี้แค่ฉากเดียวแต่เภตรานฤมิตทุกฉากเลยมั้งนะมีเดียแก้ด่วนตรวจสอบทุกฉากทุกซอกทุกมุมเลยไม่ใช่แค่แก้ทีเซอร์แต่ต้องแก้ตัวเต็มเรื่องด้วยนะคะทำเอามีคนมาคอมเมนต์มากมายเช่น จริงๆอยากให้ช่องควรคุมเข้มทุกเรื่องด้วยแหละไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้สร้อยนาคีอีกเรื่องสนับสนุนอีกแรงค่ะแก้ไขด่วนๆตรวจแบบปูพรมไปเลยหาหลายๆคนช่วยดูปรับสีด้วยค่ะเรารู้สึกคนเดียวหรือเปล่ามีเดียเหมาะกับละครเย็น